นั่นแหละดี ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปบอกแล้วว่าโบนัสจะมา
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันนะจ๊ะ รู้มือนะวัยรุ่น พร้อมแล้วก็ไป
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky คนดีคนเดิมนะครับผมกับเกมสล็อตโรม่าของค่าย Joker Gaming นั่นเองนะ เจิม intro ใหม่กับคอนเทนต์สล็อตทุนน้อยทุน100กันหน่อยละกันนะครับผม คอนเซปต์ช่องประจำของเรานะเริ่มต้นที่ bet 3แล้วลุยกันเลย EP นี้ ขอตึงๆไม่ดึงนาน ไม่ดึงนานโอ้ นึกว่าจะแถมให้สักนิดสักหน่อย เปิดหัวมาขอดีๆ EP แรกของวันนะท่านผู้ชม ต้องจัด ของดีกันหน่อยเพราะเกลือกันมาหลาย วันหลายอาทิตย์และ คลิปแรกเนี่ย ยังไม่เห็นของดีเลย ต้อง ถามหา เช็คบินกันหน่อย โอ้โห เราต้องใจร่มๆแล้วผมว่า มันดื้อไงท่านผู้ชม ดูมันดิดูมันสิมันดื้อ สักทีหนึ่ง ขอเน้นๆ กลางกระหม่อมเลย โอ้กาดิเอเตอร์มา2อย่างนี้ ใจไม่ค่อยดีเลยครับ กะว่าจะโลภสักหน่อยสงสัยต้อง ลบโปรเจกต์ <laughs> ขอไม่โลภแล้วกัน EP นี้ 2-3 เท่าก็เพ่นแล้วครับ ไม่อยากจะอยู่นานเดี๋ยวมันจะบานปลาย มันจะว้าวุ่นเลยไวว้าวุ่นเลยนะ ขอกำไรหน่อยเว้ย ขอกำไรหน่อยหนุ่ม ให้มาแต่ข้อเท้า กำไรอยู่ไหน โอ้โห ไหลยังไงดีวะนะ ผมอัดโอ้โหโบนัส เสียดายว่ะ ไปครับ bet 3ไม่รุ่งก็ 4.5 สงสัยจะมีแววได้เข้าโบนัสว่ะ ไม่แน่นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ คำว่าสล็อตอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าหมิ่น บอกเลยอย่าหมิ่นประมาท เจ็บมาเยอะ อย่าให้รู้นะ ว่าทีเผลอ เอาหน่อยเว้ย ขออนุญาตเบ็ด6เลยแล้วกัน ตึงๆหน่อยองุ่นมาตรงนี้ ทำไมไม่มาตรงนี้ ถ้ามาตรงนี้แล้วแบบโล่ลงมา หล่อเท่เลยนะเมื่อกี้ จะได้แอคอยู่แล้วเนี่ย ต้องมาแบบนี้ โอ้บอกแล้ว ว่ามันจะมาทีเผลอ กำลังแพร่มอยู่เลยท่านผู้ชม <laughs> ปากกำลังแซบอยู่เลย อย่าเพิ่งคุมกำเนิดอย่าเพิ่งคุมกำเนิดโอ้โหลิ้นเปลี้ยไปหมดแล้วครับผมอาจจะพูดยังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะ สมองยังไม่ตื่นนะท่านผู้ชม พอดีช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะท่านผู้ชมฮะ ก็เข้าใจกันหน่อย วัยรุ่น วัยรุ่นทรงเชงโอ้ ทรงเซ็งครับ บอกเลยว่าเซ็งเป็ดเลย ไม่ทรงเชงละ โอ้โห จะรั่ว แต่ละอย่างแต่ละอัน แต่ละมื้อแต่ละ day free spin มาดิ ทำไม free spin ไม่มา ก็ถามได้ไหมก็ถามเห็ดขมหน่อยได้ไหม โอ้โห ดูดิโบนัสก็เข้ามาขัดทีละสองทีละสองอยู่อย่างนั้นอะ ทั้งวัน ทั้งเดือน ทั้งปี บ่นไปเรื่อย พูดไปเรื่อยคนไทยพูดไปเรื่อย เอาหน่อยเว้ย ตรงนี้ โอ้โหถ้าแจกันตรงนี้แล้วโล่ตรงนี้นะ บิ๊กบินก็ไม่เกินใจ ผมบอกเลย นั่นแหละดี ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปบอกแล้วว่าโบนัสจะมา ของดีทั้งนั้น ไปเลยครับเปิดแรกมาข้อหนึ่งฉับก่อนเลยสวยงามเมกาวิน สวยงามตามท้องเรื่องบอกแล้วมันจะมาทีเผลอ อีกหนึ่งฉับได้ไหมอีกหนึ่งฉับได้ไหมโอ้โห แล้วจุกไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆ โอ้โห เอาแล้วไง เป็นเรื่องแล้ว สองดาบมา เดโลเฉยเลย ฮัลโหล แต่ไม่เป็นไรครับอยู่แดนบวกอยู่ ก็ยังถือว่ากำไรอยู่นะท่านผู้ชม 7.5 ครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าพอแค่นี้เรากำไรแล้วนะ ผมว่าไม่โลภดีกว่านะท่านผู้ชม โอเค รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเพราะว่าเจอแผลเก่ามาแล้วไงเจ็บมาเยอะ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน